Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ขอให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจงทรงพระเจริญ ชัยโย ชัยโย ชัยโย
นับเป็นที่น่ายินดีที่มีประชาชนผู้จงรักภักดีได้ร่วมแรงร่วมใจดำเนินตามรอยพระยุคลบาทสนับสนุนโครงการตามพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เพื่อเกื้อกูลความอยู่ดีมีสุขของพี่น้องไทยอย่างกว้างขวาง ซึ่งในคืนวันนี้มีรายได้สมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนาและมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพเป็นจำนวนเงิน 52,638,402 บาท 83 สตางค์ จากความสำเร็จอันงดงามของการแสดงถวายทอดพระเนตรครั้งนี้ สถานีโทรทัศน์ Thai ทีวีสีช่อง 9 องค์การสื่อสารมวลชนแห่งประเทศไทย รู้สึกปลาบปลื้มเป็นล้นพ้นหาที่สุดมิได้ ที่ได้มีส่วนร่วมน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายชัยมงคลแด่องค์พระประมุขทั้งสองในมหามงคลวโรกาสนี้ด้วย รวมทั้งเป็นสื่อกลางถ่ายทอดความงดงามของบทประพันธ์ที่ได้บรรจงร้อยเรียงเป็นเสียงเพลงในงานมหกรรมดนตรีสิงหา 35 ประชารวมใจ ไปสู่ท่านผู้ชมทุกท่านทั่วทั้งประเทศ แม้ลำนำแห่งเสียงเพลงอันไพเราะจะจบลงแล้ว แต่ความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณจะยังคงประทับตราตรึงอยู่ในจิตใจของคนไทยทุกคนตราบนานเท่านาน